ท่ามกลางความมืดมิดอนธการที่ปกคลุมย่านรกร้างแถบชานเมือง ซึ่งปกติควรจะเป็นโลเคชั่นถ่ายทำรายการล่าท้าผีเกรดบี บัดนี้กลับสว่างจ้าแสบตาจนกระจกตาแทบไหม้ ด้วยแสงจากหลอดไฟริงไลท์ขนาด ห้าสิบ นิ้วจำนวน แปด ตัว ที่ตั้งล้อมวงกันราวกับพิธีกรรมบูชาซาตานยุค ห้าจี ในยุคสมัยที่เศรษฐกิจตกต่ำจนน่าขนลุกยิ่งกว่าวิญญาณอาฆาต ผีสางนางไม้ต่างค้นพบสัจธรรมใหม่ว่า ความน่ากลัวกินไม่ได้ แต่ยอดวิวแลกเข้ากินได้ นี่คือปฐมบทแห่งความวินาศสันตโรเมื่อเจ๊กระสือ หรือในวงการอินฟลูเอนเซอร์รู้จักกันในนามทรายสวยสยอง ตัดสินใจผันตัวจากผีนักล่าอาจม มาเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์และนักกินจุสาย Mukbang โดยมีทีมงานเบื้องหลังคุณภาพคับแก้ว ร้าว ที่ประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่ไม่น่าจะโคจรมาเจอกันได้ ยกเว้นแต่ว่าคนเขียนบทจะเมากาวลาเท็กซ์มาทั้งกระป๋อง บรรยากาศในสตูดิโอชั่วคราวที่ดัดแปลงมาจากบ้านร้างทรงไทยประยุกต์ เต็มไปด้วยความตึงเครียดระดับเส้นเลือดในสมองแตก สเลนเดอร์แมนชายร่างสูงโย่งไร้หน้าในชุดสูทที่ควรจะดูดีมีชาติตระกูล บัดนี้สภาพไม่ต่างอะไรกับเด็กฝึกงานกองถ่ายที่โดนโขกสับจนวิญญาณหลุด ซึ่งมันก็เป็นวิญญาณอยู่แล้ว หนวดปลาหมึกด้านหลังสี่เส้นทำหน้าที่จับขาตั้งกล้อง ถือรีเฟล็กซ์ จัดสายไฟ และพัดวีให้เจ๊กระสือไปพร้อมๆกัน ส่วนมือจริงสองข้างกำลังกุมขมับทิพย์ด้วยความสิ้นหวัง เพราะเจ๊แกเล่นสั่ง cut มาแล้ว สี่สิบ รอบ ด้วยเหตุผลที่ว่า รูขุมขนที่แก้มยังดูไม่ฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลี ทั้งที่ความจริงหน้าเจ๊แกเขียวคล้ำยิ่งกว่าใบบัวบกปั่นข้างคืน cut cut เดี๋ยวนี้ เสียงแหลมปรี๊ดของเจ๊กระสือดังลั่นจนไมค์ราคาแพงแทบหอน หัวที่ลอยขวางกลางอากาศสะบัดบ๊อบจนไส้และพวงเครื่องในที่ห้อยต่องแต่งแกว่งไปฟาดหน้าสเลนเดอร์แมนดังผัว เต็มรัก ไอตากล้องหน้าจืด บอกกี่ทีแล้วว่าให้จัดแสงเข้าหน้า ไม่ใช่เข้าไส้ นี่มันรายการ Beauty Lifestyle นะยะ ไม่ใช่รายการส่องโรคพยาธิใบไม้ในตับ ดูสิเนี่ย แสงลงพุงกะถีฉันหมดแล้ว ยอดฟอลตกใครจะรับผิดชอบฮะ ขอฟิลเตอร์หน้าเนียนเบอร์สุดเดี๋ยวนี้สเลนเดอร์แมนทำท่าถอนหายใจเฮือกใหญ่ แม้จะไม่มีปากให้ถอน ก่อนจะชี้โบชี้เบ้ไปที่มอนิเตอร์เพื่อสื่อสารว่า เจ๊ครับ หน้าเจ๊มันเขียวธรรมชาติ ฟิลเตอร์ ไอ จี ไหนก็เอาไม่อยู่ครับ แต่ก่อนที่สงครามระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างจะปะทุ แขกรับเชิญระดับอินเตอร์ก็โผล่เข้ามาในเฟรมด้วยท่าทางที่มั่นใจว่าเท่ที่สุดใน สาม โลก เพนนีไวซ์ตัวตลกจากท่อระบายน้ำที่วันนี้มาในชุดจัดเต็ม แต่งหน้าหนาเตอะจนนึกว่าฉาบปูนซีเมนต์ เดิน moonwalk เข้ามาพร้อมลูกโป่งสีแดงสามใบที่ดูเหี่ยวเฉาเหมือนอนาคตประเทศไทย เฮ้จอจี้ เอ้ยไม่ใช่ สวัสดีชาวโซเชียลแคม เอ้ย YouTube เพนนีไวซ์ฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันแหลมคมที่เต็มไปด้วยคราบหินปูน วันนี้พี่ตลกจะมาโชว์มายากลเสกไส้ให้หายวับไปกับตา พร้อมกับกินโชว์เมนูเด็ด ซาชิมิเครื่องในราดซอสเลือดหมู บอกเลยว่าแซบระดับตัวมารดาลงมาจุติ ตัวตลกพยายามเล่นมุกตลกคาเฟ่ที่ฝืดสนิทจนจิ้งจกบนเพดานยังทำหน้าเอือมระอา เจ๊กระสือกรอกตามองบนจนตาดำแทบหายเข้าไปในกะโหลก หยุดเลยนางตัวตลก วันนี้ธีมเราคือ luxury ยะ ไม่ใช่ตลกสามช่า เลิกทำตัวเป็นผีเกรดซีสักทีได้ไหม แล้วนั่นอะไร แต่งหน้าเทรนด์ไหนยะ clown core หรือถังสีระเบิดใส่หน้า ความวายป่วงเริ่มไต่ระดับเมื่อถึงช่วงสาธิตการแต่งหน้า เพนนีไวซ์อาสาจะโชว์ฝีมือ makeup artist โดยพยายามจะลงรองพื้นเบอร์ขาวสุดกับกาหน้าอันเขียวอ๋อของเจ๊กระสือ เชื่อมือโปรเถอะเจ๊ สีขาวสว่างออร่าแบบนี้แหละกำลังมา เดี๋ยวนี้เทรนด์หน้าลอยกำลังฮิต เพนนีไวซ์พูดพลางโปะแป้งฝุ่นหนาเตอะใส่หน้าเจ๊จนฟุ้งกระจายไปทั่วห้องราวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่หลอน ฉันเป็นกระสือนะ หน้าฉันลอยอยู่แล้วยะ จะให้ลอยไปถึงดาวอังคารเลยหรือไง เจ๊กระสือวีนแตก แต่ไม่ทันขาดคำ ความซวยซ้ำซ้อนก็บังเกิดเมื่อซาดาโกะ แขกรับเชิญเซอร์ไพรส์ที่นัดไว้จะวิดีโอคอลเข้ามาเพื่อรีวิวสกินแคร์ผีญี่ปุ่น ดันโผล่มาแค่ครึ่งหัว บนหน้าจอสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ปรากฏภาพผมเผ้ารุ้งรังของซาดาโกะที่พยายามจะมุดออกมาจากหน้าจอขนาด หก นิ้ว แต่ด้วยความที่ยุคนี้เทคโนโลยีก้าวไกลเกินกว่าผีจะตามทัน หรืออาจจะเป็นเพราะเจ๊กระสือใช้เน็ตโปรโมชั่นประหยัด สัญญาณภาพจึงกระตุกรัวๆจนซาดาโกะค้างอยู่ในท่ากำลังคลานออกมาตาเหลือก แฮ่ แฮ่ ฮัลโหล เน็ตกากมากแม่ เสียงตะกุกตะกักดังลอดลำโพงออกมาพร้อมกับกราฟิกที่แตกเป็นพิกเซล ซาดาโกะพยายามดิ้นรนจะมุดออกมาให้ได้จนโทรศัพท์สั่นคลืดคลาดไปมาบนโต๊ะ ชนแก้วน้ำแดงล้มระเนระนาดใส่กองเครื่องสำอางแบรนด์เนมก๊อปเกรด A จนเละเทะไม่มีชิ้นดี กรี๊ดรองพื้นชาแนลของฉันนางผีบ่อล้าง กลับลงหลุมไปเดี๋ยวนี้ เจ๊กระสือกรีดร้องเสียงหลงพร้อมพุ่งตัวเข้าไปจะกู้ภัยเครื่องสำอาง แต่ลืมไปว่าตัวเองไม่มีมือ ความโกลาหลพุ่งสู่จุดพีคเมื่อสายลูกโป่งสวรรค์ของเพนนีไวซ์ที่ถือค้างไว้ ดันปลิวไปพันกับลำไส้ใหญ่ส่วนปลายของเจ๊กระสือที่กำลังลอยเคว้งคว้างด้วยความโมโห เฮ้ย เอาออกไป ไส้ฉันไม่ใช่เชือกฟางนะเว้ย เจ๊ตะโกนลั่น แต่เพนนีไวซ์กลับตื่นตระหนกจนทำอะไรไม่ถูก พยายามจะดึงลูกโป่งออกแต่กลับกลายเป็นการมัดปมเงื่อนพิรอดใส่เจ๊แน่นกว่าเดิม สเลนเดอร์แมนที่ทนดูความพินาศไม่ไหว ตัดสินใจจะเข้ามาช่วยแกะปม แต่ด้วยความที่หนวดปลาหมึกมันลื่นและไม่มีนิ้วโป้ง การพยายามช่วยจึงกลายเป็นการจักจี้ไส้ติ่งเจ๊กระสือแทน อาย อย่าจับตรงนั้น มันเสียว ไอ้บ้า เจ๊กระสือหัวเราะร่าทั้งน้ำตาจนหน้าดำหน้าแดง บรรยากาศสยองขวัญกลายเป็นหนังตลกเกรดต่ำที่นักแสดงเล่นใหญ่เกินค่าตัว ซาดาโกะที่ยังค้างอยู่ที่หน้าจอก็เริ่มส่งเสียงโหยหวนแข่งกับเสียงหัวเราะของเจ๊ ไม่ใช่เพราะความแค้น แต่เพราะหัวติดหน้าจอออกไม่ได้แล้วเริ่มเป็นตะคริว วิกฤตการณ์ดำเนินมาถึงจุดแตกหัก เมื่อเจ๊กระสือเริ่มร้อนรนจนทนไม่ไหว ตะโกนสั่งสเลนเดอร์แมน เปิดพัดลม เปิดพัดลมเดี๋ยวนี้ ฉันร้อนจนเครื่องในจะสุกแล้วสเลนเดอร์แมนผู้ซื่อสัตย์รีบใช้นิ้วยาวๆเอื้อมไปกดปุ่มพัดลมตั้งพื้นเบอร์สามสูงสุดทันที โดยลิ้มดูทิศทางลม พรึบ ลมพายุทอร์นาโดจำลองพัดกระหน่ำใส่ร่าง หรือหัวของเจ๊กระสืออย่างจัง จนไส้ที่พันอยู่กับลูกโป่งปลิวสะบัดเข้าไปพันกับแกนหมุนของพัดลม วายา มายา ภาพที่เกิดขึ้นคือศิลปะแห่งความวินาศสันตโร หัวของเจ๊กระสือถูกแรงเหวี่ยงของพัดลมดึงเข้าไปหมุนติ้วเป็นลูกข่างอยู่กลางอากาศ เศษลูกโป่งแตกกระจายดังปังปังปังราวกับงานวัด เพนนีไวซ์ยืนมองภาพตรงหน้าด้วยความตะลึงก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ฮ่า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 นี่แหละ นี่แหละคอนเทนต์ หมุนเลยเจ๊ หมุนให้โลกจำ เขาคว้ามือถือขึ้นมาไลฟ์สดเหตุการณ์ทันที ขณะที่เจ๊กระสือหมุนคว้างจนตาลาย ร้องเสียงหลงเป็นจังหวะสามช่า ช่วย ด้วย เวียนหัว แล้วโว้ยสเลนเดอร์แมนยืนมองภาพพินาศตรงหน้าด้วยความว่างเปล่า เขาค่อยๆลดกล้องลง ปล่อยให้มันห้อยต่องแต่งอยู่ข้างลำตัว ก่อนจะเดินไปที่มุมห้อง นั่งกอดเข่า ถ้าเขามีเข่าให้กอดแบบชัดๆ แล้วเริ่มตั้งคำถามกับปรัชญาการมีอยู่ของภูตผีปีศาจ
ซาดาโกะที่แบตเตอรี่หมดพอดีหน้าจอดับวูบไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัด ชั่วอึดใจหนึ่ง ก่อนที่พัดลมจะระเบิดตู้ม ใบพัดกระเด็นเฉาะหัวเพนนีไวซ์จนวิกหลุด กระจายความฮาและความกาวไปทั่วอาณาบริเวณ บทสรุปของค่ำคืนแห่งการสร้างสรรค์คอนเทนต์จบลงที่ยอดวิวถล่มทลาย ไม่ใช่เพราะความน่ากลัว หรือความสวยงาม แต่เป็นคลิปไวรัลชื่อ ผีหัวขาดหมุนติ้วปะทะตัวตลกสติแตก ที่ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ถามว่า นี่มันงานศิลปะหรือการทรมานสัตว์ สงสารพัดลม และพี่สเลนลาออกเถอะ เจ๊กระสือนอนหอบแหกอยู่บนพื้น ไซส์พันกันยุ่งเหยิงยิ่งกว่าหูฟังในกระเป๋ากางเกง หันไปมองเพนนีไวซ์ที่กำลังพยายามติดกาววิกผมทรงขัดใจแม่ คราวหน้า เจ๊พูดเสียงแหบพร่า คราวหน้าเราทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เคี้ยวหัวคนเงียบๆกันเถอะ เพนนีไวซ์หันมายิ้มแสยะ ผมลอยได้นะเจ๊ แต่เรตติ้งช่องเราคงไม่ลอยตามแล้วล่ะครับ เสียงถอนหายใจของสเลนเดอร์แมนดังขึ้นอีกครั้ง เป็นสัญญาณปิดท้ายรายการที่ไม่มีสาระใดๆ นอกจากความบันเทิงบนความพินาศอย่างแท้จริง